ไอเทมเนี้ยเป็นไอเทมที่สะพายแล้วสวยทุกคนไม่เคยเห็นใครสะพายไม่สวยเพราะว่าทรงเขาน่ารัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องkoikoi_chosenbrand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าสะพายแล้วเป็นยังไงใส่อะไรได้บ้างนะคะ ก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในกระเป๋า Chanel แล้วก็กำลังหาข้อมูลว่าจะช้อปปิ้งใบไหนดีเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดใบใหม่ๆเวลาก้อยเอามารีวิวให้ชมให้ฟังกันนะ วันนี้เนี่ยก้อยก็มาด้วยใบที่น่ารักมากนะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยเจนเจนเป็นน้อง Vanity นะคะ ซึ่งก้อยเคยทำรีวิวไปแล้วช่วงก่อนนะคะ จะเป็นรุ่นที่มีหู แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะของคอลเลกชัน 22s นะคะ Spring Summer Collection ของปี 2022 เพราะว่าเขามาด้วยรุ่นที่เป็นตุ้มจิ๋วรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งมันจะเป็นรุ่นแบบร้อยหนังนะคะทำให้เขาเนี่ยมีความเก๋มีดีไซน์มากขึ้น แล้วก็มีความโปร่งเบามากขึ้นนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขาจะเรียกว่า Pearl crush นะคะ เป็น Mini Vanity Pearl crush แล้วก็มาด้วยสีฟ้าของ Spring Summer ก็จะเป็นฟ้าที่น่ารักมาก เม็ดสีชัดนะคะ แล้วก็แบบ ดูไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ดูกล้าใช้ ถึงแม้ว่าจะเป็น lambskin เนี่ย แต่รุ่น Pearl crush ทุกรุ่นในความรู้สึกก้อยเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความแบบเหนียวอ่ะ เหนียวทนมือนะคะ ก็ถ้าสำหรับใครที่ กะไม่ถูกนะว่าไซส์เขาประมาณไหนเนี่ย ก็คือหน้ากว้างเขาตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ 4 นิ้ว ก็ไซส์เนี่ยประมาณ card holder นะคะ 4 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนสูงจะ 3 นิ้วครึ่งนะคะ ก็คือแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยแหละ แล้วก็ความลึกตรงนี้ของเขาจะประมาณ 2 นิ้วนะคะ เดี๋ยววัดใหม่ก่อน ความลึกจะประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะคะ ให้ดูตรงนี้ ลึกประมาณ 2 นิ้วครึ่ง ก็ ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าแบบ จุได้เยอะไหมหรือว่าน้อยนะคะ คือคนน่ะถ้าไม่เคยลองดูปุ๊บน่ะจะรู้สึกว่าจุได้น้อยเป็นใบกระปุกกระปิกนะคะ คือตัวรุ่นทรงนี้ Vanity เนี่ยเขาทำออกมาตั้งแต่ปี 2020 ตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นใบที่จิ๋วมากเล็กมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าเป็นตัว small leather good นะคะ SLG เครื่องหนังชิ้นเล็กที่เป็นใบที่เหมือนคุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานได้จริงแล้วนะคะ แล้วก็จุได้พอสมควรเลยแหละ คือจุได้ทุกอย่างที่เราอยากจะใส่ลงไปในของชีวิตประจำวันยกเว้นโทรศัพท์แค่นั้นเอง เดี๋ยวก็จะโชว์ให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูinterior ด้านในกันก่อนนะคะ ก็เขาจะมาแบบมีกระจกนะคะ กระจกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นสีทองนะคะสำหรับรุ่น Pearl crush จะเป็นสีทองนะ แล้วก็ จะ made in France นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นสีทองอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ก็แน่นอนเนี่ยชอบมากเลยก็คือว่า 1 เขาจะมีช่องใส่ลิปสติกตรงนี้มันจะกันปัญหาเวลาเราอะแบบหวงกระเป๋าแต่เราต้องพกลิปเนาะ เพราะว่าลิปมันจะแบบฝาไม่เปิดแน่นอน เพราะมันโดนล็อกอยู่แล้ว ต่อมานะคะก็ใส่ card holder นะคะ ก็แนะนำให้เป็นแบบไซส์ที่พอดีประมาณ 4 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นของ Chanel เลยเนี่ยมันจะกว้างเกินไปจะใส่ไม่ได้นะคะ ก็จะใส่แนวตะแคงนิดนึงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าใส่ตรงๆไม่ได้เพราะเอิญว่ามันติดกับลิปสติกพอดีมันก็เลยต้องตะแคงนิดหน่อยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ถ้าคนที่พก AirPods นะคะ ใส่ AirPods ได้นะคะ แล้วก็กุญแจรถนะคะ หย่อนลงไปด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าคนพกเงินสดนะคะ เดี๋ยวก็ให้ดูว่าแบบใส่แบงค์พันไปนี่คือจมปิดได้สบายมากนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ถ้ามีเป็นแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ แบบแบนๆนะ ใส่ลงไปได้เลย อันนี้คือปิดสบายมากค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะ คือจะบอกว่า item เนี้ยดูเหมือนน้อยนะ แต่ว่าสามารถจุแป้ง cushion ตลับเบิ่มเนี่ยใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้อีกเยอะมากนะคะ ที่จะพกแบบกุญแจรถแล้วก็ AirPods ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วพวก hand cream เล็กๆแบบเนี้ยก็หย่อนลงไปได้นะคะ คือเป็น item ที่ใช้งานได้จริงอย่างเดียวที่ใช้ไม่ได้คือใส่โทรศัพท์ไม่ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเราก็ถือเอานะคะ แล้วก็เดี๋ยวก้อยจะสะพายให้ดูนะว่าสะพายแล้วเป็นยังไง คือจะบอกว่า item เนี้ยเป็น item ที่สะพายแล้วสวยทุกคนไม่เคยเห็นใครสะพายไม่สวย เพราะว่าทรงเขาน่ารัก แล้วก็ความยาวสายกำลังดีนะคะ ความยาวสายเนี่ยถ้าแบบไม่ปรับนะ คือแบบเอายาวสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 22 นิ้วนะคะ ถ้าแบบวัดแบบตรงตั้งฉาก นี่ก็ให้ดู เนี่ยขนาดไม่ต้องปรับอะไรเลย ความยาวสายเขาก็กำลังน่ารักนะคะ ปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก แต่ว่าถ้าคนจะอยากปรับหน่อยนะคะ ให้มันสั้นเต๋อๆนิดนึงเนี่ย ก็ปรับได้ ตึ๊ก ก็จะเต๋อขึ้นมาหน่อยนึง ประมาณนี้ สั้นๆนะคะ เนี่ยปรับมามันก็จะมีสายตกแต่งอยู่ด้านนี้ เก๋ๆ หรือว่าถ้าจะสะพายข้างนะคะ ก็อย่างนี้ออกงานก็ได้นะ สะพายข้าง สวยนะคะ แล้วก็สีฟ้าเนี่ย จริงๆเป็นอีกหนึ่งสีนะคะ ที่แต่งตัวได้ง่ายนะคะ เพราะมันเหมือนสีแบบกางเกงยีนนะ ซึ่งสังเกตว่ากางเกงยีนน่ะ เราใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสีอยู่แล้วนะคะ อันเนี้ยกระเป๋าสีฟ้ามันก็จะแต่งตัวง่ายเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็คิดว่าจบแล้วสำหรับการรีวิวนะ ก็ตัวเนี้ยที่ก้อยแนะนำเพราะว่า 1 เขาราคายังเข้าถึงได้อยู่นะคะ แล้วก็ ราคาขึ้นทุกปี แล้วก็เป็นตัวที่ตลอด 2 ปีเนี่ย Chanel ทำออกมาตลอดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีคนให้ความนิยมมากนะคะ เป็นตัวที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ราคาเข้าถึงได้นะคะ ก็วันนี้มาแนะนำสั้นๆนะคะ ก็คิดว่าคลิปของก้อยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ติดตามก้อยได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ IG koikoi.shopping นะคะ ก้อยก้อย.shopping หรืออีกช่องทางหนึ่ง Line @chanel_chosen chosen นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ